เออยายไหวพาแซ่บ มื้อนี้อัน เอ็ดลาบหมูเด้อบัดเนี่ยอันหั่นเครื่องหั่นหยังเตรียมไว้พร้อมแล้ว ที่นี่อันอันนี้อัน อันนี้อันเครื่องในนะโอ้ยเฮาต้มเปื่อยๆแล้วน่าอร่อยลาบหมู หมูบ้านเฮาและอันนี้ต้นหอม ที่ยายไหวปลูกนะ จะแม่นบ่อึดบ่หยังสนุกข้างใส่แล้วแต่ความเหมาะสมเฮาผู้ใดมักใส่หลายใส่น้อยนะ แล้ววิธีปรุงของแม่นี่ดิอันนี้แม่ครัวแล้วนี่ดิแล้ววันนี้แม่ แม่ใส่อันนั้นน้อยเนี่ยวันนี้ แม่เอาใส่มะนาวซะ อันหั่งบ่ใส่หลายเทื่อดอกเพราะว่ายำส้ม ผู้ผู้เฒ่าเพิ่น บ่มักส้มปานใดยายไหวก็ได้ แล้วคันนั้นเราเติมได้ อืมเราเติมได้ซะ คนให้มันเข้ากันแล้วก็บักพริกก็ซะ นี่บักพริกนี่หั้นยามมันลงหลายโพดนั้นใส่อันนี้ไว้ก่อนคันมัน คันมันหลายโพดนั้นเราก็เอาคืนได้คัน คันเทเทเส้นเกิดมันลงหลายแล้วมันเอาคืนบ่ได้ อืม นี่ผู้เฒ่าเพิ่นบ่มักเผ็ดก็ทั้งแม่นแม่นะ อืม แล้วก็ อันนี้ แล้วก็ข้าวคั่วเนี่ยข้าวคั่วนี่เราก็ตำเองอะซะแล้วเอาใส่จังซี่ไว้อย่างเนี่ยกะเอา เออข้าวคั่วนี่ให้มันหอมๆแด่ซะ เนี่ยนี่หอมพี่น้อง เออเอาละเพราะว่ามัน ใส่นี่มันเริ่มหอมโลดซะ อืม อัน อันไหนบ่คักแล้วก็ผงนัวใส่จักหน่อยก่อนเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่า มันก็อาศัยอันผงนัวนี่ล่ะ อันพาแซ่บพาหยังเฮานะ อืมพาพาแซ่บพากินข้าวแซ่บ เพราะว่าเฮาดึงละเขตทางเฮาประเพณีเฮานะแต่โบราณที่เพิ่นบ่ใส่เด้ บ่บ่ใส่ แม่ซีมมึงแม่ซีม มึงก่อนเด้อเอ่อซ้อนแม่อยู่ไสน้อ เออแม่สิแม่ซิมมึงก่อนเด้อว่ามัน ส่ำใดแล้วค่อยเอาหอมเอาเครื่องในใส่วะ เออเอาเครื่องในใส่ก่อนเด้อเว้ยแล้วค่อยอันนั้นผู้เฒ่าก็ลืมสูตร แล้วค่อยอันเอาหอมลงมันค่อยบ่ซ้ำ อืม จ้ะพี่น้อง ร้อยเดียวเด้อเนี่ย แม่ซื้อร้อยหนึ่งเนี่ยมาโอ้ยจะแม่นได้หลายอยู่เฮาไปซื้อกับข้าวมันบ่ได้ปานนี้ อันนี้เฮาเฮ็ดเอานี่เห็นแม่ซื้อนำตลาดเฮานะ อันเอาเอ็ดหมูเอาหมูให้แม่เด้แม่อีลาบเมื่อเช้าบอกเขาซะเอาเอาเท่าใดยายเอาร้อยหนึ่งสนุกเลิกเขากับ นะร้อยหนึ่งก็ได้หลายอยู่แม่ซีมมึงก่อนเด้อว่ามันเค็มมันจางแล้วเราค่อยเอาหอมใส่ อืม อืมลาบหมูนี่ บอกให้มันเค็ม นี่จะเอามันอืมเอามะนาวใส่จักหน่อยก่อน แม่เอาใส่มัน มีรสจักหน่อย อืม เผ็ดก็เติมจักหน่อยก่อนดอก อืมพอกินได้อยู่ดอกอืม คันบ่เผ็ดซะบ้าบ่มีรู้จักรสนั่นก็อืม คันลูกอยากนั้นก็ให้เขากลับบักพริกเอา กับบักพริกแดงๆก็ ละเอาละสำเนี่ย เพราะว่าผู้เฒ่าก็กินได้อืม แล้วบัดนี้เอาหอมลงแล้วเด้อบัดนี้พี่น้องเด้อ นี่พูดอะ โอ้โอ้โอ้ หอมผักซีอันนี้หอมแดงแม่สะอ่อนแล้วแม่ก็ใส่น้ำ อืมแม่ก็ใส่น้ำจักหน่อยหอมแดง อันนี้วางไว้ก่อนอืม พูดอะ เอาลงไปกินนะ เออน้ำต้มมันท่าน เขาก็เอาผักซีห้าผักซีอย่างท่าน กินได้อันอันเอาเฮ็ดน้ำร่องนะ เฮ็ดน้ำสดมันนะม่อนคอนะ นะพูดอะพี่น้องเอ๋ย มันเป็นตาแซ่บ ร้อยเดียวก็ได้หลายเนาะ <laughs> อันไม่ไหวซื้อยายไหวนะซื้อแค่ละร้อยแล้ว ซีมอีกก่อนเด้อมันเป็นตาแซ่บดีอืม คันบอกว่ายายไหวมากมันนะบุ น้ำปลาจะจักหน่อยก่อนเนาะเหรออืม อืม คันมันบ่มีรสสบายอีบ่นั่นอืมพอดีละบัดเนี้ย อืม พอดีละโอ้ยเป็นตาแซ่บเอาหอมโรย สาธุสาธุลองมือก่อนเด้อ เอาละ เอาละ อืม ตอนตับตอนเครื่องในตอนอย่างนั้นพี่น้องเอ้ย ลองมือเข้าจะคำก็น่า <laughs> เข้าฮ้อนๆ เข้าฮ้อนๆพี่น้องบ่ายจาก คำก็น่าแม่ก็ว่าสิอะไรเนี่ย <laughs> สาธุสาธุยายใบ ลองเลยเด้อเป็นปิตาแซ่บ อืมกับมันแซ่บ แซ่บแซ่บพี่น้องอืมมะเขือกันมี มะเขือกับ อืม ยำ กัดเอามันค่อยแซ่บมะเขือสดนะ กินมีวิตามิน อืม ต้มเปื่อยแล้วยำได้อืม แล้วแซ่บดี ผักกาดซอมเขาก็ พันได้เยอะพี่น้องเด้ออืมผักกาดซอย พันกับลาบผม อืมกินผักสด มันจะมีวิตามิน กินกับผักสด พัน ต้ม อืม อืม แซ่บดีมันเป็นอาหาร พื้นบ้านของ <laughs> นี่หรอมันเป็นอะไรเยอะ เด้อ <laughs> อืมอืม เอาอีกอืม อืม กดไลค์กดแชร์ให้ยายไหวจ้ะ อืม อืม นี่แต่ผักมันเป็นตาแซ่บ ผักกาดซอย อืม อืมมันเขาบอกเป็นเงื่อน ถ้าแบ่งตักแบ่งชิมจ้ะ อืม อืม อืมแซ่บ อืมกดไลค์กดแชร์ให้ยายไหวเด้อ อืม แซ่บแซ่บอีหลีพี่น้อง อืม บักไม้มาปอกมาเลย ผู้เฒ่านี่มักใบบักคำบาน ร่องปากร่องคอ อืมอืมมะขามบาน บ้านเฮา เกือบๆให้แม่รู้ว่ามันม่อนคอ อืม กินมะขามหวานใบเข้าอีก ตุบท้ายได้หวานเนาะ <laughs> อืม อืม กดไลค์กดแชร์ให้ยายไหวเด้อ แซ่บหลายกินข้าวกับมะขามหวาน <laughs> กินลาบหมูแล้วก็กินผลไม้ตามนะกดไลค์กดแชร์ยายไหวเด้อเด้อจ้า แล้วนี่แหละจ้า อาหารดีๆ จ้า